กันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันนะครับ ไปสร้าง world วันเร็ว นะฮะ world เอาชีวิตรอด เอาเป็นแบบ
เอาเลดเพย์ซีซั่น1
ไม่ต้องเอา ชีวิต ต่อวิตรอด นะครับ ก็ generate world ไปเลย แล้วพวกเอามือบังกล้อง เขียบตากล้องนิดนึงนะครับ ตากล้องกากครับ นะครับเกิดแล้ว
เฮ้ยถ้าจะเล่นมีแบบตัดด้วยนะเผื่อผู้ชมดู
รู้แล้ว ไม่ต้องบอก นะครับ ก็ตัดไม้ครับ เกิดมาอย่างแรกห้ามทำอะไรยกเว้นตัดไม้ครับ ทำได้ นะครับ
มือพี่เต็มบัง
นะครับลุยต่อ ตัดไป
ต้องสองมือว่ะ
นะครับ ตัดไปแล้วต้นหนึ่ง ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า ทุย นะครับ เรา เดินดูรอบๆก่อนนะครับ เผื่อมีหมู่บ้าน จังหวะนี้ ผมนี่ ตัดไม้ต่อเลย นะครับ ว่างๆ ผมก็จะพาเพื่อนมาเล่นด้วยเนาะ ตัดไป ไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็ตัดเรื่อยๆเลยนะฮะ จังหวะนี้ ผมนี่บอกได้เลยว่า พี่นี่อึ้งไปเลยยง พี่นี่อึ้งไปเลยยง
เออ เดี๋ยวเรา
พี่นี่อึ้งไปเลยยง
เดี๋ยววันนี้เราอัดไอ้นี่เปล่าไอ้เนี่ยเกมที่มันเหมือนไอ้เนี่ยที่ซ่อนหา
อ๋อ
เอาเปล่า
ไม่
แพ้ทำไม
ต้องไปเล่นบ้านพี่เท่านั้น
ก็ใช่ไง
ไม่เอา
ก็ได้
นะครับ ก็ตัดต่อเลยเนาะ
จะเล่นนี่ใช่
ก็ตัดกันไปเลย
แม่ถ้าพี่เต็มไปบ้านพี่เต็มเมื่อไหร่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูถ่ายอยู่มึงเงียบๆมึงอย่ามาคุยตอนถ่ายที่สัตว์ตะกล้อง ต้องโทษตะกล้องด้วยนะครับผม จังหวะนี้ผมนี่บอกเลยว่าสร้าง ครับตัวครับ นะครับ จึ๊ก สร้างบ้านตรงไหนดีน้องฟุก <laughs> พูดคุยกับตากล้องนะครับ
โอ้โห บอกไม่ตัดกับโอ้ย ตรงที่ว่างๆตรงไหนก็ได้
อ๋อรู้แล้วครับผมจะสร้างบ้านตรงไหน เอาเป็นบ้านใต้ดินแล้วกัน ตรงนี้เลย นะฮะ จัดไปตรงนั้นแหละ มุมดี มุมดีทะเล ไม่เอาตรง วางตัวครับตรงนี้แล้วกัน ครับประตูมาเลย2อันนะฮะ
เร็วดิ
เดี๋ยวค่อยคราฟครับรวย ที่ขุดเดี๋ยวค่อยครับตากล้องไอ้ตากล้องมึงหุบปากได้ยังสัตว์ นะครับตากล้องนี่แม่งโคตรเหี้ยนะฮะ แบตเหลือน้อยนะฮะ มึงจะนะฮะไปไหนนะฮะ นะฮะมึงก็นะฮะอยู่นั่นแหละเนาะฮะ นะครับก็ขุดไป ขุดไปอย่างที่เป็นกาเวลก็ไม่ต้องสนใจ เรดี้โก
กี่นาที
ไม่รู้ตากล้องนี่มึงก็ถามยังเลยไอสัตว์
พอแบตเหลือหนึ่ง
ตากล้องขอเสียงดิมึงชื่ออะไร
ฟุก
เอาดีๆดิล็อกล็อก
ฟุก
โอเค ดีมากดีมาก
เดี๋ยวแบตเหลือหนึ่งจบคลิปเลยนะเพราะว่าแบตมันจะหมดแล้วอะ
ไม่ต้อง รู้นะครับก็ตากล้องมึงพูดอีกสัตว์ กูไม่ได้ขอให้มึงพูด ตากล้องยกหัวระหว่างถ่ายดิ <laughs> ช่างพอ ถ้าเกิดถามว่าทำไมไม่คัดที่ขุดหิน เสือก กูขอให้ขุดก่อนสัตว์ ของมึงจะทิ่มตากูแล้วเนี่ย ตบหน้าตัวเองก่อน
ตบทำไม
ยุง ไป นี่ผมไม่ครับไม้หมดเพราะมาก่อนนี้สัตว์ ไป เพชร ไหน ไหนเพชร แมวนี่ก็สไปเดอร์แมนจังรังตึม กี่นาทีแล้ววะ5 นาทีเองหรือ
10 นาทีพอได้ปะ
20 กว่านาทีแล้วกันเอา20 กว่านาทีแล้วกันนะครับ จะได้
แบบ
โอ้
งั้นน้องฟุกรู้แล้วน้องฟุกจะทำไง
ผมขอเวลานอกได้ไหม ยุงมึงอย่ากลับมาอีกนะสัตว์ นะครับยุงเวนมาก
เดี๋ยวน้องฟุกแล้วน้องฟุกใช้ที่ชาร์จน้องฟุกดีกว่าไม่ใช้ที่ชาร์จ
ครับทอดครับรอพ่อมึงตัดริบบิ้นนะครับ ครับนี่ไอ้นั่น ต่อครับ บักทอดครับโอ้โหสว่างครับโอ้โหอาชีพนั้นสำเร็จด้วยทุย นะครับ เป้าหมายของเราคือเหล็ก
เต็มถ้าแบตหมดจะทำไง
ทำใจ ดูแบตไปด้วยดิ
แค่ 10 นาทีพอ มันจะดูยังไงดู
เอาสัก15 นาทีนะครับผม
ต้องดูในนี้
เออ15 นาที
แบตเหลือ11
เออ15 นาทีนะครับจังหวะนี้ยุงนี่มึงก็บิน
ถ้างั้นพี่เดี๋ยวพอเหลือแบตเหลือน้อยไปชาร์จตรงนี้นะ
ผมขอตัดสักครู่ครับ
ก็นะ